สวัสดีค่ะ พระธรรมที่มาถึงเราในวันนี้เป็นพระธรรมสดุดีนะคะพี่น้องบอกกับเราว่าเป็นพระธรรมสดุดีบทที่2ข้อที่8นะคะจงขอจากเราเถิดและเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้า ตลอดทั้งแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพระองค์บอกกับเราว่าจงบอกพระองค์เถิดและพระองค์จะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเรา ตลอดทั้งแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราด้วย ขอบคุณพระเจ้านะคะพระองค์บอกกับเราในวันนี้นะคะเป็นพระธรรมที่มาถึงเรานะคะว่าเราสามารถนมัสการสรรเสริญพระองค์นะคะเราจะขออะไรเราจะขอประชาชาติทั้งหมดนะคะเราจะขอเชียงใหม่เราจะขอประเทศไทยได้ทั้งหมดตลอดจนแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราได้เลยนะคะนั่นคือจะอยู่ในคำอธิษฐานของเราในวันนี้นะคะว่าการที่เราจะนมัสการสรรเสริญพระองค์นะคะเราจะขอพระองค์นะคะให้มอบประชาชาติให้กับเราเลยนะคะเราไม่ขอเล็กๆนะคะแต่เราจะขอใหญ่ๆนะคะและเราจะขอให้ทั้งแผ่นดินโลกเป็นกรรมสิทธิ์ของเราพระองค์บอกกับเราว่าจงขอจากเราเถิดนั่นหมายความว่าพระองค์อยากจะได้ยินจากปากของเราเองนะคะที่เราจะขอจากพระองค์นะคะเราจะขอจากพระองค์และพระองค์ก็จะมอบบรรดาทั้งผู้คนแล้วก็แผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราให้เป็นของเราเลยนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะที่พระองค์บอกกับเราในเช้าวันนี้อาทิตย์นี้นะคะจะอยู่ในคำอธิษฐานของเราที่เราจะขอจากพระองค์นะคะ จงขอจากเราเถิดและเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้าตลอดทั้งแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า สุดยอดใช่ไหมคะขอบคุณพระเจ้านะคะจะอยู่ในคำอธิษฐานของพวกเราพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ